ครับผมวันนี้ครับก็ วันปลูกต้นไม้อีกวันนะครับ เอาให้ร่มรื่นนะครับที่สำนัก อันนี้ต้นพูนทรัพย์นะครับต้นกระบอก ใหญ่นะครับโบราณต้องใช้เครนใหญ่ยกเลยนะครับเพราะว่าหนักมากนะครับต้นนี้นะ ก็ใครจะมาสักยันต์ก็มาได้นะครับผมนะ นี่ก็ลูกเจ้าของสวนก็ปลูกให้เองนะครับ เอาละ <coughs> อันนี้นะครับ ยกแล้วนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ต้องใช้เครนใหญ่ในการยกนะครับ เพราะเราเอาใหญ่เลยนะครับสำนักเรา นะ ต้นใหญ่เลยนะครับ ไม่รู้ว่ามันล่อไฟหรือ ดูนะ ครับแชร์นะครับผม เดี๋ยวก็ ปลูกกันนะครับตอนนี้ก็ใหญ่นะครับ ผมบอกผมต้องการต้นไม้ช่วงนี้นะครับเพื่อให้สำนักร่มรื่น <coughs> นะสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมนี่เข้ามานะ นั่งไล่ดู โอเค ทุกคนเลยนะครับ โอเค ปลูกค่อนข้างที่จะยากนิดนึง นะขุดหลุม ต้นแรกนะครับเป็นต้น คูณทรัพย์ก่อนนะครับเอามาครับต้นใหญ่ นะ คูณทรัพย์ใหญ่ รอดูยกนะครับตอนนี้ ปลูกยาก ใครจะมาสักยันต์ก็มาได้นะครับรออยู่นะครับอาจารย์ กว่าจะขึ้นได้ครับยากใช้เชนใหญ่
เดี๋ยวเข้ามาที่สำนักนี้
ใครจะมาปลูกก็เข้ามาได้ครับ
ถึงยัง ไม่ใช่มาที่ใหม่ ตอนนี้จอดที่รั้วใช่ไหม
จับบางแพรีสอร์ทอะ
พี่ยูเทิร์นกลับมาแล้วมายูเทิร์นเมื่อกี้แล้วเลี้ยวเข้าบางแครีสอร์ทเลย แล้ววิ่งเลยบางแครีสอร์ทมาเลยมาเจอเรียนกำลังปลูกต้นไม้เลย
มาร่วมกันปลูกต้นไม้แล้วครับตอนนี้หลายต้นครับดูนะครับต้นไม้มาเรียงบานเลยครับ เป็นป่าแล้วนะครับนะ เป็นป่าแล้วนะครับถ้าดูด้านหลังก็คือต้นไม้หมดนะครับ ต้นไม้ทั้งนั้นเลยนะครับที่อยู่หลังรถนะครับ เนรมิตเป็นป่าแล้ว
ใครเอาไซเคิลมาให้ไม่รู้จัก
เอามาเหรอเขาก็ดีดิ เอาไซเกาหลีมาให้ใช่ไหม
ครับ
โอเคขอบคุณแล้วกันครับมีคนเอาไซเกาหลีมาให้ครับวันนี้ เว้ยโอเคอยู่ จะได้ไล่ปลูก เพราะหลังๆมาหลังๆเราก็ใช้พวกคูณพวกแคนาได้แล้วเพราะเราใหญ่ไม่น่าพอ ให้สวย ครับเริ่มมาละ ครับจะยกแล้วนะครับตอนนี้ ยากนะครับในการปลูก ไม่ใช่เคน โอ้พอจะได้นะแต่รอดูว่าจะยกยังไง นี่ครับ ไล่ครับยก เอาเดี๋ยวรอไลฟ์ใหม่นะครับผมนะเดี๋ยวรอใกล้ๆก่อน